ยาวไปถึงไหน
ยินดีมากค่ะมาค่ะ
อ้าว ขอบคุณค่ะ
เอาเรื่องไอ้นี้ก่อนเนาะเรื่องเรื่องเรื่องที่โพสต์ก่อน
อ่าได้ได้
อ๋อโอเค
เออพี่แพทมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เรื่องบริษัท
โอ้โฮ ตอนแรกไม่คิดอะไรค่ะ มีคนส่งอีเมลมาว่า เนี่ยมีคนแอบอ้างชื่อบริษัทเรานะ เหมือนเขาไปทำ research มาว่า อ้าว ที่อยู่นี้ชื่อนี้มันกลายเป็นบริษัทเรา เขาก็เลยเหมือนชี้แจงมา ก็ไม่คิดอะไรค่ะ แต่ก็ตัดสินใจว่า อะ ไปแจ้งความแล้วกันเผื่อไว้ แล้วกลายเป็นภายใน หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ หลังจากที่แพทลงโพสต์เนี้ย คนโทรมาอีเมลมาคือ ยี่สิบสามสิบ คนได้มั้งคะ แพทก็เลยตกใจว่า เฮ้ย มัน มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผู้เสียหายเยอะมากค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนอื่นต้องมาโดนหลอกมาเป็นผู้เสียหาย เพราะ เพราะพวก สแกมเมอร์ ออนไลน์ คือมันกลายเป็นมันมาทุกช่องทางจริง ๆค่ะ
ได้ได้ได้สอบถามผู้
คือเขาเอาบริษัทเราไปหลอกลวงหรือวิธีการเขาทำยังไง
วิธีการเป็นยังไง
คือเขาส่วนใหญ่ที่คนลงรายละเอียดคือ หนึ่ง เขาใช้ชื่อเราเลย แล้วก็เขาใช้ที่อยู่เราคือข้อมูลบริษัทเราทั้งหมดค่ะ
ชื่อบริษัทเรา
รวมทั้งชื่อเราด้วยใช่ไหมครับ
แต่หนูไม่รู้ว่า อันนี้หนูไม่รู้ค่ะว่าแบบ
เป็นชื่อบริษัทแล้วก็เป็นที่อยู่เรา
ว่าเขาไปแอบอ้างในแชตถึงเราหรือเปล่า แต่เขาแค่บอกว่าบริษัทคุณแพทริเซียประมาณนี้ ซึ่งแค่นี้มันก็ทำให้คนแบบไว้ใจแล้วก็สบายใจแล้วอะ แล้วก็พอไปดูข้อมูลในเฟซบุ๊กอะค่ะ ทุก ๆ อย่างมันดูเป็นเพจที่น่าเชื่อถือมาก เพราะมันมีการที่แบบยิง ad ด้วย แล้วก็คนแบบสนใจจริง ๆอะ ไปคอมเมนต์ไปอะไร มันก็เลยกลายเป็นบานปลายมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วผู้เสียหายไปถึงหลักร้อยหรือยัง
แพทได้คุยกับคนที่ติดต่อเข้ามาบ้างไหมผู้เสียหายว่า
คุณแม่เป็นคนคุยโดยตรงค่ะ คือแพทก็จะแค่ทราบ ทราบว่าแบบ เฮ้ย มันกี่คนแล้ว แล้วก็คน actually เสียเงินไปเยอะเหมือนกัน ใช
ส่วนใหญ่
ได้เช็ค
่
แต่ละเคสเขาโดนเสียเท่าไหร่
มูลค่าไหมคะ ได้เช็คมูลค่าไหมว่าทั้งหมดความเสียหายของที่เขาเสีย
คือคนละประมาณ หกพัน หกเจ็ดพัน อะค่ะ ที่โอน ๆ กันไป แล้วถ้ามันมี ยี่สิบสามสิบ คน คือมันแบบ เราก็อยากจะชี้แจงว่า เออ มันไม่ได้มาจากเรานะคะ เราก็ไม่อยากให้ใครไปเข้าใจผิดว่าเรามาทำการหาแบบว่านักพากย์เสียง หรือ
เออ
เออ หนูก็งงว่าทำไมมันถึงไปถึงขนาดนี้ได้ แล้วคนเชื่อ
มัน มันมีเรื่องทางกฎหมายมาถึงแพทบ้างไหม
ณ ตอนนี้ยังค่ะ เท่าที่คุยกับตำรวจ ก็คือเรา เอาจริง ๆ เคสอย่างงี้เยอะมาก สแกมเมอร์ ทั้งออนไลน์ ทั้งทางโทรศัพท์ มันมีทุกช่องทางจริง ๆ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ชี้แจง แล้วก็ให้ทุก ๆ คนทราบว่าแพลตฟอร์มนี้ไม่ใช่แพลตฟอร์มเรา แค่นี้ค่ะ
แต่แต่ว่าตอนที่แพทชี้แจงไปคนเข้าใจผิดว่าเป็นแพทจริง
คือมันก็มีคนคิดว่า อ้าวเหรอ เราแบบเกือบไปแล้ว คือหลาย ๆ คนเหมือนเกือบจะเชื่อ ก็คือรู้สึกว่าโชคดีแล้วค่ะที่โพสต์ดักไว้ก่อนที่มันจะแบบหนักกว่านี้อะ
จะมีโอกาสเออเอาเรื่องเขามากแค่ไหนหรือว่าจริงๆแค่ชี้แจงก่อน
เอาจริง ๆ นะแพทก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงได้อะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อ แล้วล่าสุดที่แพทไปเช็กก็มันมีทั้งหมด สอง เพจนะคะ แล้วเขาก็เหมือนเอาชื่อบริษัทแพทออกแล้ว แต่เขาก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนรูป เปลี่ยนข้อมูล แล้วก็เหมือนไปใช้บริษัทอื่น ๆ ต่อไปอะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุก ๆ คนระวังมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือทางมือถือก็ ฝากเช็ก ให้ดีๆก่อนโอนเงินให้ใครหรือว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องโอนเลยค่ะ
อย่างตอนที่เราไปแจ้งตำรวจเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาแค่บอกว่าเคสแบบนี้มันเยอะมากมันมันยากจริงๆที่เราจะตามกวาดล้างทั้งหมดคือเราแค่ต้องเป็นกระบอกเสียงนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะเรามีแพลตฟอร์มที่สามารถชี้แจงให้ให้ทุกๆคนทราบแล้วก็ระวังเพจดังนี้ค่ะใช่
จับได้ ก็คือไม่สามารถอาจจะไม่ได้จับตัวเขาได้แล้วก็ได้เงินคืน
ถ้าได้คือไม่ได้เป็นเคส priority ค่ะคือมันก็มีเคสที่จริงๆแล้วก็ใหญ่กว่านี้ที่แบบอาอาจจะผู้เสียหายเยอะกว่านี้เรายังเป็นยังแบบเพจเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็คงไม่ได้เป็นแบบ priority
โอเคพูดถึงเรื่องลูกบ้างเหมือนโพสต์ว่าเมื่อไหร่จะหน้าเหมือนหมามีคือน้อยใจหรืออยากเออน้อยใจหรือยังไงคะ
แอบน้อยใจใช่ไหม ก็ไม่หรอกคือเราก็เห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่คลอดคือเหมือนคุณพ่อมากแล้วคือยิ่งโตก็อะมีแววเริ่มหน้าหวานขึ้นนิดนึงก็เลยลงโซเชียลหน่อยให้ทุกคนเห็นอัปเดตว่าเออลูกก็หน้าหน้าหวานขึ้นแล้วน
ค่ะ อ่าฮะ เออ
คือเราอยากได้
ะ
เออ
แบบเสียง support ใช่ปะว่าเริ่มเหมือนแม่แล้ว
นิดนึงนิดนึงก็
เหมือนเรากำลังเข้าข้างตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ
เต็มเต็มเลยค่ะเข้าข้างตัวเองเต็มเต็ม
ส่วนส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มมาทางเราแล้วอย่างเงี้ย
เหมือนเราแล้ว
เอาจริงๆไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยคือ
คือตีมาเลย
แล้วคือตอนนี้แก้มน้องใหญ่มากจนรักยิ้มหายไปแล้ว
เออ เออซึ่งรักยิ้มอาจจะเป็นเหมือน
ใช่
เล็กเยอะ
เรา
แค่นั้นแหละค่ะ
แต่ไม่แต่ว่าเริ่ม
เฮ้ย
แต่ตอนนี้
หายแล้ว
แต่มีคนบอกว่าตาเหมือตากับปากค่ะ
หาย
อันนี้เราเราคิดเองหรือว่า
เออ
มีในคอมเมนต์จริงๆค่ะใช
เออ <laughs> จริงๆน้อยใจไหมแบบรู้สึกว่าฉันอุ้มท้อง
่
โตมาเก้าเดือน
มาตั้งเก้าเดือนส่วนไหนนะ
เอาจริงๆนะไม่น้อยใจหรอกเพราะเราก็รู้สึกว่ามีแต่คนบอกว่าลูกสาวเหมือนพ่อดีแบบว่าโชคดีเราก็เลยเอองั้นก็โชคดีแล้วแหละ
เออ เออ เออ
ใช่
คุณพ่อเขาปลื้มปิ่มยิ้มไม่หุบเลยไหมคะเพราะมีแต่คนทักว่า
คุณพ่อ happy มาก happy บอกว่าแบบก็นี่แหละ happy แบบ plan นู่น plan นี่อนาคตลูกเยอะแยะเลย
เขา plan ไปถึงไหนแล้วตอนนี้คุณพ่อ
ก็ plan ถึงลูกคนที่สองคนที่สามเขาก็ขยันทำงาน
ไม่ละคนคนแรกนี่ plan ไปถึงเรียนตอนปีไหนละ
คนแรก
ก็คิดถึงแบบก็ต้องวางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โรงเรียนแล้วมะ
ใช่คือคิดถึงการ
โรงเรียนเลยยัง
โรงเรียนละ
ศึกษาคิดถึงว่าเขาโตมาเขาจะอยู่ยังไงมี
เออ
การใช้จ่ายคือ plan เรื่องเงินทุกอย่างไว้ค่อนข้างเรียบร้อย
คือวางแผนเงินถึงลูกจนเรียนปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววะ
ก็เรียกว่าโดยรวมคือเขาขยันทำงานมากขึ้นหนูเองก็เหมือนต่างคนต่างแบบมีไฟมีกำลังที่จะทำงานหาเงินเพื่อลูกมากขึ้นค่ะ
แพทแพทเล่า
พัฒนาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างนะแพท
ค่ะ
พัฒนาการของน้องตอนนี้เป็นไงบ้างแล้ว
คือจริงๆหนูรู้สึกว่า มันมองได้หลายแบบค่ะคือถ้าเรามองตามหมอหรือตามหนังสือมันก็อาจจะมีเร็วบ้างช้าบ้างแต่หนูรู้สึกว่าไม่อยากเครียดแล้วก็ไม่อยากกดดันกับการเลี้ยงลูกมากค่ะเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างเขาก็พัฒนาการช้าเรายังไม่ได้ซีเรียสค่ะ เขาคว่ำยังตอนนี้จะสี่เดือนแล้วยังไม่ค่อยคว่ำเลยค่ะเพราะว่าหนักพุงคือติดพุงใช่
กินเยอะ
แต่ว่าอยากยืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางเรื่องที่เขาเร็วกว่าเด็กวัยเขาและบางเรื่องที่เขาก็อาจจะช้า
แพทแพทแพทเล่ามุมแบบว่ามุมคุณพ่อเขาหลงลูกสาวหลงลูกยังไงบ้างอะไร
ค่ะ เอาจริงๆหนูว่าหลงพอกันเลยอะแต่ว่าด้วยความที่ลูกคนแรกหนูว่าไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเขาหลงมากอยู่แล้วมันแบบเป็นสิ่งที่เขารอคอยเขาได้เป็นคุณพ่อสักทีค่ะ
เออ เออ เขาจะมีอาการยังไงเขาจะมีความแบบปฏิกิริยายังไงเวลาเขาเล่นกับลูก
โอ้โฮถ่ายคลิปเป็นประจำถ่ายเก็บทุก
เออ
moment บอกว่าแบบเนี่ยจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อถ่ายคลิปลูกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเหรอซึ่งซึ่งมันมีเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์ไหมเฮ้ย
ไม่ได้เชื่อว่าจะเป็นแบบนี้
พี่โน้ตเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ไหมเหรอคือ เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบคุณพ่อได้ขนาดเนี้ยเขามีจริงๆเขาเป็นคนละมุนอยู่แล้ว แต่ว่าเราเห็นถึงความตั้งใจแล้วแบบเขามองอนาคตจริงๆอะแล้วเราก็happy เป็น Family Man กว่าที่เราคิดมาก
<laughs> ซึ่งหลังจากนี้จบละครแล้วก็ไม่แน่เตรียมเลยเนาะ
ก็ยังอยากวางแผนงานก่อนค่ะ แล้วเราค่อยตัดสินใจเรื่องน้องคนต่อไป
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะแพ้
เย้ๆๆ
เดี๋ยวเพิ่งไปหน่อย